สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าถึงสิ่งที่ประทับใจและสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการฝึกปฏิบัติวิชาชีพ ณ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนครศรีธรรมราช สิ่งที่ประทับใจอย่างแรกเลยนะคะ คือ บรรยากาศของโรงเรียน บรรยากาศนะคะร่มรื่นมีภูเขาล้อมรอบ โรงเรียนอากาศสดชื่น แทบจะไม่ร้อนเลยค่ะ สิ่งที่ประทับใจอย่างที่สองเลยนะคะ คือบุคลากรภายในโรงเรียนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน คุณครู รวมถึงบุคลากรทุกท่านค่ะ ทุกคนให้การต้อนรับ และคอยให้คำแนะนำในทุกๆเรื่อง ทุกคนนะคะน่ารักและเป็นกันเองมากเลยค่ะ ส่วนสิ่งที่ได้เรียนรู้จากการฝึกปฏิบัติวิชาชีพ อย่างแรกเลยนะคะ จะได้ประสบการณ์การสอนหรือทดลองสอนด้วยตัวเองค่ะ ได้เรียนรู้ภาระงานและหน้าที่งานครูนอกเหนือจากงานสอน ไม่ว่าจะเป็นงานฝ่ายต่างๆ เช่น ฝ่ายกิจการนักเรียน ฝ่ายบุคลากร รวมไปถึงฝ่ายบริหารงาน ขอบคุณค่ะ